สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เมื่อทางร้านลงคลิปสั้นคุณลูกค้าถูกใจชิ้นไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะจำหน่ายราคาเดียวกับที่ลงบรรยายขายใน YouTube ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 9 รายการ สินค้าชิ้นแรกสร้อยคอพร้อมจี้มรกตโคลัมเบีย 31.75 กะรัต เรือนแพลทินัมหนัก 43.37 กรัม ประดับเพชรกลม เพชรแท่ง และเพชรมาคี 3 เม็ด รวม 2.90 กะรัต จี้ขนาด 3.5 คูณ 2.8 เซน มรกตโคลัมเบีย พร้อมใบเซอร์ SGL สร้อยยาว 18.5 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 1,280,000 บาท ชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่นะคะ เป็นงานต่างประเทศที่ได้มรกตโคลัมเบียถึงเกือบ 32 กะรัต จี้ขนาดใหญ่กว่าเหรียญ 10 บาท และตัวเรือนมาแบบแพลทินัมหนาๆ ลวดลายสวยงาม มรกตโคลัมเบียเป็นอัญมณีที่หายาก ชิ้นนี้ได้มรกตเม็ดใหญ่ เนื้อสะอาด ใส สีสวย มาล้อมด้วยเพชรกลมและเพชรแท่ง ประดับด้วยไพลิน 8 เม็ด เพชรที่ประดับขาวทุกเม็ดไม่มีติดนวลเลยค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานพรีเมียมที่ผู้ใดได้สวมใส่ประดับบนคอแล้ว จะรู้ว่าท่านไม่ใช่บุคคลธรรมดาแน่นอนค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านลงราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ คุณลูกค้าสามารถนัดชมสินค้าได้ค่ะ เลทเพชรฝังสอด เรือนทอง 18K หนัก 10.4 กรัม ประดับเพชรไล่ขนาด 12 ตัง 10 ตัง และ 5 ตัง รวม 19 เม็ด 2 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.9 เซน ช่วงเพชร 4.5 เซน สร้อยยาว 16 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 50,000 บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรขาวสวยค่ะ ตัวเรือนมาลายโซ่แบบทองหนาๆ และตะขอล็อกแข็งแรงค่ะ ใส่แล้วดูสวยหรู เพชรฝังสอดทุกเม็ด ทำให้เห็นแนวเพชรชนเรียงรายกัน สำหรับท่านที่ชอบงานสไตล์ภูมิฐาน ดูหรูไม่ฉูดฉาด งานชิ้นนี้ตอบโจทย์ค่ะ ต่างหูเพชรหัวใจตุ้งติ้ง เรือนทอง 18K หนัก 2.92 กรัม ประดับเพชร 2 ตัง 30 เม็ด รวม 0.60 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1 เซนคูณสูง 1.2 เซน ราคา 19,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดเล็กๆ ดูสวยน่ารักนะคะ เหมาะกับ Daily Use ข้อดีของงานชิ้นเล็กๆ คือ ราคาย่อมเยาใส่แล้วดูไม่อันตราย สามารถนำมาใส่สลับทำให้การแต่งกายดูไม่จำเจ ชวนมองค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ลายหัวใจ เรือนทอง 18K หนัก 7.1 กรัม ประดับเพชร 61 เม็ด รวม 0.97 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.7 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 23,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหน้าใหญ่นะคะ หน้าแหวนสูงใกล้เคียงเหรียญ 1 บาทค่ะ เทคนิคการฝังสอดโดยไม่มีหนามเตย เป็นเทคนิคที่ได้รับความนิยมในยุคนี้ค่ะ เพชรขาวถูกวางจัดเรียงรายเป็นหน้าแหวนบนตัวเรือน 18K ขาว ดีไซน์ทรงหัวใจความหมายดีค่ะ ข้อดีของการฝังสอดคือไม่มีหนามเตย ใช้งานสะดวกไม่ต้องกังวลหนามเตยเกี่ยวเสื้อผ้าค่ะ สร้อยข้อมือ นิลาขั้นเพชรรอบวง เรือนทอง 9K หนัก 11.33 กรัม ประดับเพชรกุหลาบ 33 เม็ด รวม 0.22 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.8 เซน ยาว 17.5 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 14,500 บาท นิลาสีสวยหวานละมุน งานพลอยและเพชรรอบวง ใส่แล้วดูหรูดูแพงค่ะ นิลาบางท่านเรียกเพี้ยนเป็นยี่หลา คือพลอยเนื้อแข็งตระกูลคอรันดัมค่ะ แหวนมุกประดับเพชร เรือนทอง 14K หนัก 8.2 กรัม ประดับเพชร 8 เม็ด รวม 0.14 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.8 คูณ 1.7 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 14,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานมุกสไตล์เท่ๆ ที่ไม่ได้ใช้มุกกลมมาประดับเหมือนแหวนมุกทั่วไปค่ะ นำมุกสีขาว 4 เม็ดมาประดับเต็มหน้าแหวน และแซมแต่ละจุดด้วยเพชรที่ฝังหุ้ม มุกเป็นอัญมณีอินทรีย์ที่เกิดโดยสิ่งมีชีวิต ใส่ประดับนิ้วแล้วดูเย็นตาชวนมองค่ะ แหวนทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 3.9 กรัม ประดับเพชร 24 เม็ด รวม 0.40 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.8 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 19,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดย่อมๆนะคะ เหมาะกับผู้ใช้ใส่ประดับเพื่อความสวยงามหรือใช้ใส่แก้เคล็ดสำหรับผู้ที่ถูกโฉลกกับอัญมณีสีแดง ทับทิมเป็นพลอยเนื้อแข็ง มีหลายแหล่งที่มา ทับทิมพม่าถือว่าเป็นทับทิมดีที่ได้รับความยอมรับในระดับสากลค่ะ ต่างหูเพชรดอกไม้ เรือนทอง 90 หนัก 4.4 กรัม ประดับเพชร 22 เม็ด รวม 0.62 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.1 คูณ 1.3 เซน ราคา 17,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์น่ารักค่ะ โดยทำเป็นรูปดอกพิกุลและทำก้านลงมาเพื่อให้ชิ้นงานดูมีรายละเอียดยิ่งขึ้น และทำลายโค้งเส้นของทอง เพื่อให้ชิ้นงานดูสวยน่ารักค่ะ เพชรขาวเล่นไฟ และแป้นของต่างหูมาแบบฐานกว้างใส่กระชับใบหูดีค่ะ งานกระจุงกระจิงเล็กๆน่ารักเหมาะกับการใส่สลับในชีวิตประจำวันค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนกลมังคุดประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 4.8 กรัม ประดับเพชร 23 เม็ด รวม 0.23 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 49 ราคา 13,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นแหวนกลที่มีความละเอียดประณีตมากค่ะ ดีไซน์เป็นผลมังคุดที่วางอยู่บนใบไม้หลายใบวางซ้อนกัน ชิ้นนี้เป็นแหวนกลเนื่องจากเหมือนนำแหวนสามวงมาเชื่อมต่อกัน ใบไม้ใต้ฐานของผลมังคุดสามารถเคลื่อนไหวเป็นอิสระต่อกัน งานแบบนี้ทำยากค่ะ เพชรขาวถูกฝังแน่นเต็มพื้นผิวของมังคุดค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ